<laughs> มา อืม อืม ลงกัดปากเจ้าของ อืม สดจากต้นพี่น้อง โคชแนสวัสดีครับ มาพี่น้อง มีอะไรเมนูโปรดอีกแล้ว ตับหวานคันแทน่า อ่าสามสิบกีบ และไข่หลัง มาได้ครับเดินทางไกลทางไกล สปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูเดียอ่าทางไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีอ่าฝั่งเอเชียยุโรปอเมริกามากินน้ำกันพี่น้อง จินเจ้าอันนี้เป็นน้ำ เดินอัน งานบอสง ฝ่าจะใส่บอสงฝ่าถัดบอสง ฝ่า เหนืองชอบงอนเวยเงามาพี่น้อง ว่าอะไรอย่าห่างนะครับนะ หิวละ เสียงกันยังบ่เปลี่ยนอยู่อากาศอากาศมันเย็นหลาย ไออย่างเดียว มา ได้ว่าเสียวเงาโซ่มาเดินกลับพี่น้องจวด อ่า อ่ะ แซ่บ มาได้ครับเด้อ Today I have a uh, liver, uh, liver, cow liver, cow stomach, and cow kidney with dipping sauce. อืม อืม อร่อย อร่อย ตับหวาน มาทำพิธีเลยรอบแรกไปเลยพี่น้องสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ten chili together <laughs> มา อืม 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 อืมมันละมันไปเอ้ยอร่อย อืม ข้าวไทยนากรุบกรอบ ล่างดีล่างสะอาดพี่น้อง อืม เบบี้แครอท Delicious, I love it. It's my favorite food. ขั้นเกลือดีๆพี่น้อง เกลือกำมือหนึ่ง อืม งอนลำ อืม อืม อร่อย อืม ลงกัดปากเจ้าของ อืม อืม อร่อย อืม อืม พริก สดจากต้นพี่น้อง อืม อร่อย พาสเลย์ อืม อืม อืมตุนหยับ มันกินยากหน่อย มาที่เขาโกรส เข้ากันมาก อืม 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 เจ้าคมบำลำแซ่บหลาย อืม อืม ซุปเปอร์ อืม แซ่บเข้ากันหลาย อืม อืม อร่อย อืมตับ หวานจ่อยๆ ทั้งเผ็ดทั้งแสบพี่น้องเอาตอนยังไงรส อาการไข่ที่ซวง <laughs> อาการไอ มา อืมอืม อืม มาสุดท้ายท้ายสุด เบิดพี่น้อง น้ำมูกมันเริ่มไหลละ มันจะไอ ขออภัยอะไรที่กินมาเปิดพี่น้องมา อืม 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 ตอนนี้หยาบไหล อืม อืม ต่อขโกด้วย <laughs> มา อืม อืม ยอดแซ่บหลายพี่น้องอ่ะบัวได้พี่น้องนะขออภัยหลายพี่สิไอ อ่ะมื้อนี้ผมพ่อสนิทพี่น้องได้มื้อหน้าผมหาเด็ดบูมแซ่บมากินในเบื้องใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวชาววิดีเซนบ๊ายบายครับเอ้ยเงียว love you all love you เวียดนามบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>